เลยทีไรถ้าไม่ได้กินน้ำมะพร้าวนี่ไม่ได้เนาะปลาเนาะ
เออ
บอกเลยจะมาถ่าย YouTube นะ ว้าววุ่นชิบเป่งเลยยืนไม่กลัวน้ำแล้ว คลิปนี้แกงมีเปียวสุดแปลกก็จะพาเที่ยวพัทยานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะป๊าป้า จุดชมวิว
จุดชมวิวพัทยา
ไม่พร้อมเลย
<laughs> ดิ
ไปดูกันเลยว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยทุกผู้ชม เอ้ยท่านผู้ชมดูวิว <laughs> ว้าว
มุมนี้สวย
โอ้ยสวย
เนี่ย
เรือเยอะมากเลยป้า
ท่าเรือไง
เออ อ๋อ นี่ไงคะท่านผู้ชม นี่เห็นตัวพีอะไรอย่างงี้เปล่า เห็นตัวพีมันจะเป็นเขียนไว้ว่าพัทยาซิตี้อะไรอย่างงี้จุดนี้ก็เราก็จะถ่ายรูปแบบว่าค่อนข้างได้แบบหลายรูปเลย
เอ อ เออ
โดยเฉพาะคุณแม่ของเรานะคะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะ 11 โมงนะคะ บรรยากาศก็จะร้อนๆหน่อย มันไม่เหมือนกับที่เรามารอบที่แล้วประมาณ 4 โมงเย็นนะป้าเนาะ
ใช่
ตอนนั้นก็ลมก็คือแบบกำลังดีเลยค่ะ เอ้าเตาลีออนสงสัยละตึง เนื่องจากว่าตอนนี้ก็คือเราเพิ่งมาถึงใช่ไหมแล้วมี <laughs> หิวกันมากก็เลยจะไปกินกาแฟกันก่อนที่ร้านนู้นเลย เห็นไหม ไปกันเลย
โอ้ยแดดไม่มีแล้วเย็นเลย เอาแน่
เฮ้ยบรรยากาศเย็นขึ้นหน่อย โอ้ my god สวย
หวานเจี๊ยบเลย
อร่อย อร่อยปะลองชิมดู อร่อยปะ หอมเนาะ
ชา
หอมชาม อาหารก็มาแล้ว
หอมแรง หิวเลย
เฮ้ย มีคนดูคลิปนี้เปลอยู่ด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่จำได้ ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะลงไปนะคะ โดยใช้บันไดตรงนู้น มันจะอันตรายหน่อย เพราะฉะนั้นก็ ระวังกันหน่อยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ใส่ส้นสูงมา
ต้องถอดแล้วล่ะเธอ ต้องถอดทิ้งแล้วรองเท้าอ่ะ ไหวเปล่า
ทีละชั้นดีกว่า อันตราย
เออเย่เย่เย่ พัทยาซิตี้
เขียวอ่ะ ว้าว เดี๋ยวว่าฉันเอามือออกไปเลย ไปต่ออีกจุดหนึ่ง ไปกินข้าว เมื่อกี้หิวข้าวมากเลยอ่ะ กินข้าวก็คือไม่ได้แบบถ่ายฉากไว้ แล้วก็มาถ่ายงานที่แมคโครกันนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านได้ เฮ้ย ไปเที่ยวได้
<laughs> ลีออนมาลีออนมาเลยลีออน ร้องแล้ว <laughs> ลีออนกลัว
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงเย็นแล้วค่ะ แต่ก็เลยแบบว่าตาก็มืดหน่อย
ขึ้นแรงนะขึ้นแรง
จริงๆแสงพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะ
ใช่
จริงๆพระอาทิตย์ยังไม่ตกแต่แค่ว่า มันมีอะไรนะก้อนเมฆเกาะมันบังอยู่ใช่
เออ
แต่หนาวอยู่นะ ตอนนี้ก็ได้สั่งอาหารไปเรียบร้อยนะคะ สั่งไปเยอะมากเลยค่ะ แต่ที่แน่ๆพลาดไม่ได้ก็คือต้องมีน้ำมะพร้าว มาโปรเลยทีไรถ้าไม่ได้กินน้ำมะพร้าวนี่ไม่ได้เนาะปลาเนาะ
เออ
บอกเลยจะมาถ่าย YouTube นะ ว้าววุ่นชิบเองเลยให้เห็นว่าที่แบบว่าเรียวที่สุดๆลูกก็ต้องรู้ของก็ต้องกินอาหารก็ต้องสั่งน้ำก็อยากเล่นอ่ะไปเล่นน้ำกัน yes
ไป
ตอนนี้ก็ลีออนเริ่มไม่กลัวแล้วนะคะ ลีออน แล้วก็เจอ FG มาทักทายน้องชื่ออะไรเอ่ย จีน่าแล้วก็น้องชื่ออะไร น้องใบบัวอุ้ยยินดีที่ได้รู้จักค่ะรู้จักไม่เป็นหรอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ่ายรูป ตอนนี้ก็อาหารได้หมดแล้วนะคะยกเว้นกุ้งเผาแล้วก็ปูนึ่งเย้ ข้าวผัดหมูกรอบ
อุ้ยน่ากินว่ะ
อันนี้จะเป็นหอยนางรมสดนะคะปลานึ่งมะนาวแล้วก็ปีกไก่ทอด
เอ อ
แล้วก็คอหมูย่างค่ะ
นี่ข้าวหมูย่าง
พร้อมด้วยน้ำโคกค่ะ
ไทยเอานะ ใจเรามันรอด
แม่จะเลี้ยงเลย เลี้ยงไม่กลัวน้ำแล้ว มอมมี่ขอโทษ ทันไหมทันนะทันไหมทันมา ไปอาบน้ำไปกันละ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะคะลีออนก็เปลี่ยนชุดอะไรนี่เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการกลับบ้านแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะเป็น vlog ที่แบบว่า เละเทะมากเลย ก็ถือว่าเป็นความ real แล้วกัน เรียวจะร้องแล้วอ่ะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร โอเค
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องแซมเปียว Channel
เบลแซม Channel
เปียวแซม Channel
อะไรวะเนี่ย ได้คือชื่อของคลิปอะต้องเป็นว่าเป็นลีออนต้องสู้ชีวิตค่ะ ขอโทษไม่ขอโทษเลยโอ้โหขอโทษจริงๆค่ะ